อ่ะ เรา เราจะสู้กับความยากจนได้ยังไง ถ้าเราไม่ลงมือทำเนาะเกษตรกร วันนี้ผมก็ยังอยู่ในสวนกล้วยอยู่นะครับ ก็มีรายได้หลากหลาย ตัดแต่งกล้วยทุกวันนะครับ อย่างน้อยก็วันละยี่สิบนาที มากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วครับอ่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในสวนกล้วยอยู่ มันเป็นหน้าฝนเนาะมันก็ หญ้ามันก็รกบ้างอะไร เราก็ต้องมาตัดแต่งมั่ง นะครับ อย่างเงี้ยมันหลายหน่อเกินไปละ อ่าเราก็ปาดมาเก็บไว้เนาะ เห็นไหมเนี่ยเออ เอาออกซะบ้าง แล้วก็สับไว้ตรงนี้ครับ อืม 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 เดี๋ยวมันก็ย่อยเป็นปุ๋ย ให้กับรุ่นต่อไป อ่าอานอน นอนในเนี้ยมันลึกเกินไปนะตัดออก อืม โอเคสองหน่อนี้ใช้ได้อันนี้เครือใกล้แก่ อันนี้อันนี้อันนี้ อ่า เอาไว้แค่สองหน่อนี้ก่อน เป็นตัวเลือก อืม อืม อันไหนแน่นจัด ก็ตัดออกนะ โอเคเห็นไหม ในต้นนี้มันเอ็นนะต้นเนี้ยมันเอ็น พอมันเอ็นมันก็ใช้ไม่ได้ละเพราะมันมีต้นตรงอยู่ไง ตรงนี้ตรงตรงนี้เอ็นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราควรจะเอาต้นนี้ออก โอเคแต่ตอนนี้ตัดไม่ได้ตัดแล้วลงลงกล้องพอดี <laughs> ก็ต้องคอยดูแหละครับมันเยอะเกินไปก็ต้องออกหน่อ ต้นนี้รากมันตื้นนะเนี่ยต้นนี้รากตื้นเอาออกดีกว่า คือโคนมันลอยไง ต้นนี้อยู่รากลึก อ่า อ่าโอเค ผมเอาต้นนี้ไว้เดี๋ยวไปดูข้างใน อ่ะเดี๋ยวขุดหน่อออกมาบ้างก่อน หน่อสวยนะฮะหน่อ ฮึบ อย่างฮะราก เอาออกให้หมดนะรากพวกเนี้ย ไม่ต้องไปเสียดายมันครับ ตอนนี้พอ แต่เวลาเราปลูกแล้วเราก็ตัดเฉียงทีละหน่อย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 ไป อ่านี่นะครับ พอละ อุ๊บ อ่ะ เป็นอย่างนี้ครับอาชีพชาวสวน เดี๋ยวไปดูซิมี หน่อกล้วยพระเทพสวยๆไหม นี่อย่างเงี้ยมันไม่อย่างเงี้ยต้องเอาออกครับเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเอาออก อ่า เอาออกไปเลยครับ อ่า อย่าไปเสียดายถ้ามันออกมาแล้วมันไม่ตรงเขาเรียกว่า ทรงมันไม่ได้อย่างเงี้ยครับก็อย่าเอาไปไว้อย่าเอามันไว้ เออผมก็มือเดียวนะคนถ่ายก็ไม่มี ก็ดูทนเอาหน่อย <laughs> นี่อย่างเงี้ยก็ไม่เอาไว้นะฮะ นี่อย่างนี้ก็ไม่น่าเอาไว้นะครับนี่นะเห็นไหมว่ามันเอ็นมันมันเอ็นมากเลยนะ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้นะครับ เอาออกครับ เราต้องขยันตัดนะ ไม่งั้นมันก็จะ คลึ้มคลึ้มเต็มไปหมด อ่า เห็นไหม ดูตรงกล้วย อ่ะ เราจะมาดูกัน นี่ครับป่ากล้วยอย่า อย่าให้มัน เรียกว่าอย่าให้มันเตียนนัก เพราะว่าเตียนนักเนี่ยหน้าดินมันจะแห้งแล้วความชุ่มชื้นมันจะหาย เก็บไว้ว่าถ้าส่วนนี้ทำแล้วเนี่ยมันจะมีการ เรียกกบโคนอะไรต่ออะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ คือต้องทำทุกปีนะการกบโคนกล้วยเนี่ยเพราะว่าแต่ละปีเนี่ย ต้นแม่มันไงต้นแม่มันที่เราตัดเอาเครือไปนะมันจะโพรงดิน พอมันโพรงดินปุ๊บเรามีเวลาเราก็ต้องมาทยอยกลบเอา วันละสองสามต้นก็ยังดีครับค่อยๆทำไป อย่าให้มันโพรงเนี่ยอย่างเนี่ยอย่างนี้ยังไม่ได้กบ เห็นไหมฮะต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ได้กบเห็นไหม เนี่ย ซึ่งเราจะต้องไล่กบไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคเนาะ ก็มีเท่านี้แล้วอาชีพสวนกล้วย แต่ก็ยังได้เป็นรายได้เสริมนะ ทำงานทำ ทำวันละกี่นาทีอะ ยี่สิบนาทีแต่ไม่ใช่ทุกวันนะสองวันสามวันมาทีนึง สองวันสามวันสี่วันมาทีนึง แต่กล้วยมันก็ยังโอเคครับยังได้เป็นหมื่นๆอยู่ เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมขุดกล้วยก่อนเนาะสวัสดีครับ